สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เนี่ยเราจะแบบมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะท่านผู้ชมอ่ะเพื่อนบอกว่าเยอะเกินนะผมเพื่อนกลัวแล้วล่าสุดอ่ะนี่เลยวันนี้ผมจะมาเล่นซองไฟด้วยเฮ้ย
โอ้ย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 ไม่ช่วยคนเลย เฮ้ยคนคนคน
เกือบไม่ได้ เกือบไม่ได้มันนั้นน่ะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตายมาดูมัวแต่เก็บของ จะมีตัวมาชาร์จเราไหมเนี่ย เพื่อนน็อกไปหนึ่งแล้วป่ะ เดี๋ยวรอมันเจาะออกมานะผม
โอ้ย มีเหนือเพื่อนอะไรเลย
เจาะปะวะ
ไอ้ห่าเอ้ย
ไม่เจาะวะ สวัสดีครับน้อง
ช้างโง่ช้างโง่
Double kill. Triple kill.
ร้อยขาชุบกันเนี่ยเล่นยื้อไอ้เคเลียดหนึ่งมั้งเว้ย
ขออนุญาตอัพซองไฟก่อนละกัน
ข้ามมาในวัน
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนคนดู เหมือนเพื่อนจะแย่นะครับ ขอเหยียบเดือนให้แป๊บนึงเพื่อน โอเค เฮ้ยแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะยิงได้แล้วว่ะ
เออ ชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
เออชุบได้ชุบได้เพื่อน <coughs> อ่ะช่วยเพื่อนหน่อยละกันคันคอเฉยมาก็ดูเดี๋ยวผมจะแบบดีดไปดูที่ตรงจัตุรัสเดคราเลยแล้วกันนะเขาดูนะเพราะว่าเป็นเมืองที่คนลงบ่อยนะผมเมืองนี้ ใกล้วงฟ้าด้วย เฮ้ยมีคนสู้กันอยู่
ฮ่า
เป็นอะไรวะเพื่อนเศร้าอะไรวะเพื่อน เซ็งอะไรวะเพื่อน มันวิ่งไปไหนวะดูมันไม่ขึ้นมาข้างบนด้วยน่ะ อ๋ออยู่นะ เฮ้ยลูกหนึ่ง
Quadra kill. Dominating.
เฮ้ย เฮ้ยมันจะสวนหัวเราก็ดู ไอ้หนม
Unstoppable.
โดนพี่โดนพี่ พวกเองจะโดนพี่ให้หมด แต่ยังไม่มีคือแบบว่า <laughs> ไม่มี reaction จากเพื่อนเลยก็ดูยิงไปสาม kill แล้วเนี่ยโอ้โห แต่ได้มาหก kill นะ ดูเหมือนว่าเพื่อนแบบไม่ค่อยแปลกใจนะเพราะว่าแบบเพื่อนไม่ได้แบบโฟกัสเราอยู่อ่ะ เพื่อนกำลังฟาร์มอยู่แบบตั้งใจนะผม ไม่เป็นไร เราจะยิงต่อไปจนเพื่อนจะเห็นเห็นว่าเราแบบยิงโหดมาก เราอยากได้รับคำชมจากเพื่อน เพื่อนต้องชมเรานะ อย่ามาเก็บของกัน อ่าโอเค อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อนะของตัวทัศยะเพิ่มมาดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิโดนตัวโดนตัวโดน แล้วก็ซื้อตาราสังหารนะผมเพื่อจะตกใจไหมพอดูพอดูนะเพื่อนน่าจะตกใจนะครับผมดู
Hitless mission accepted.
เอ๊ะเพื่อนปิดไมค์ไปแล้วว่ะ <laughs> เพื่อนไม่พูดแล้ว ฮะ ตาฝาดไหม อ๋อไม่ฝาด ผมนึกว่ามีแบบเหมือนจะมีคนตกลงมาตัวนี้สรุปตกลงมาจริงด้วยนะครับ
Rampage.
มาจากไหนวะ แล้วมันยิงหัวเราด้วยประเด็นอะ มาได้ไงอะปืนครบขนาดนี้ไม่ใช่คนเกิดใหม่ด้วยเฮ้ย ใครชักปืน อ้าวไม่มีหรออ้าวรอบนี้หูฝาด <laughs> นึกว่ามีคนอยู่หลังเต็นท์ ไอ้บ้าเอ้ยศัตรูวิ่งหนีไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าพาเซเรียเลยแล้วกันเพราะว่าเมืองอ่าตรงเนี้ยมันตาล่าเราอยู่แต่แรกมันน่าจะไม่มีคนครับ โอเคโดนไปวิ่ง แสดงว่าแถวนี้ไม่มีคน แต่ตาล่าพยายามวิ่งแบบเขาจะแบบสามารถแบบเอาบุญรักษาเขาได้ไหมเขาชื่อว่าบุญรอดนะผมมาดูกันว่าบุญเขาเนี่ยจะช่วยได้เขาได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเฉียวเหรียญเฉียวเหรียญนี่เขาดูจับมาไว้ ต้องเฉียวเหรียญให้เพื่อนเสมอนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม เข้าใจไหมคอนโด อืม ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วอะมันซื้อไปหมดแล้วอะ เออมีคนบอกว่าพี่สอดอ่านวงเลยดิจริงๆการอ่านวงอะมันอ่านยากนะคอนโดนะแต่สิ่งที่อ่านได้ก็คือนี่เลยเครื่องสอดแนมนี่ซื้อไปซะ นะครับนี่วงจบนี่นะครับผม
ไปตรงนั้น
แต่ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ที่ฟาร์มทัวเปียนละ เฮ้ยหน้าเรามี อุ้ย มีหลายตัวมีหลายตัว เราจะเล่นตัวนี้ก่อนนะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ
Killing spree.
เรียบร้อย วิ่งประมาทแบบนี้ก็เรียบร้อย มันเห็นว่าเราเจ็บไง แล้วเพื่อนเราดาวได้ไงวะน่ะ ให้ทุกคนเพื่อนเราดาวใครวะ เพื่อนเราดาวใคร
Killing spree.
เนี่ยทุกคนอีกหนึ่งเทคนิคนะบางศัตรูจะคิดแบบชอบประมาทก็คือแบบเฮ้ยมันเจ็บแล้วเราชาร์จมันแบบฟรีๆเลยนะผมวิ่งเข้ามาหน้าตั้งไม่ป้องกันอะไรเลยก็จะโดนอย่างนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเฮ้ย โดนมันจะพุ่งมาหาผมเลยเนี่ย อืมโดนโดนชนครับผมจังหวะนี้ปืนผมยิงช้าวัดไม่ได้ หาค่าเราเพื่อนดาว
Killing spree.
เพื่อนมาดาวเลยตอนนี้เพื่อนดาวสักไกลเลย โอเคช่วยได้ช่วยได้ ตาล่าตายไหนก็ไม่รู้นะคอนโด เห็นไหมการแต่งตัวไก่มีประโยชน์นะศัตรูชอบประมาทประมาทเยอะด้วยนะครับไม่ใช่ประมาทธรรมดา นะเดี๋ยวเข้ามาก่อน โอเคเพื่อนกลับมาเก็บของเดิมได้เราไม่ได้โอกาสเข้ามาชุบเพื่อนเลยนะเมื่อกี้เขาดู คือศัตรูมันก็แบบมากันใหม่เรื่อยๆอ่ะมาไม่หยุดนะครับ มีตี้ใหม่มาเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาซื้อตลาดทหารดีกว่า มีคนโหลดไอ้ดับตรงสนามมวย
ไปที่คลังแสง Hitless mission accepted.
ไม่ไป ไอ้มีคลังแสงอะไร ฮะ เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวผม ได้ยินเสียงนะครับ ต้องเจอซองไฟพี่นะน้องนะ เจอซองไฟพี่หน่อยนะน้องนะอืม
Killing spree.
เรียบร้อย เพื่อนก็เห็นนะเพื่อนรีบวิ่งขึ้นมาเลยนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยศัตรูอยู่บนบ้านนั้น อะไรนะเขาดูนะ
วางประตูวาร์ปแล้ว คิวคูลดาวน์
Killing spree.
มีคนมาอีกไหม
Killing spree.
แม่เสือสาวยิงเวียใหญ่เลยนะ เฮ้ยมีตัวถอย มีตัวถอยมีตัวถอย
Killing spree.
เพียวจะสวบ สวบอะไรเพียว <laughs> เฮ้ย เอ็ม แปด คนดู เอา เอ็ม แปด มาเล่นดีไหมเนี่ยกระโดดยิงนะครับ เอาว่ะ ไม่รู้ว่าไมค์บั๊กหรือเปล่านะผมแต่ว่าเพื่อนปิดไมค์ได้ยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าตีนี้เดินกันเป็นทีมนะ ชอบชอบ ได้แบบว่ามีโอกาสรอดสูงของเดินเป็นทีมอ่ะ อ่าซื้อเครื่องวาร์ปมาทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าจะมีคนอยู่ข้างในเมืองนี้นะเดี๋ยวขอปล่อยโดรนเช็คก่อน เนี่ย สนามมวยจะมีแน่ทางเข้าวง มีคนมาเพื่อน โดนมาเพื่อนแต่มันไม่โดนคนมาเพื่อน โอ้ โหโอ้โห เกือบนะผมเมื่อกี้คนดู วิ่งทางตรงนะผมอะ
Killing spree.
ช่วยด้วย
ใครยิงเพื่อนวะ
Wipeout.
หืมหืม โอเค เจอไก่สายชาร์จหน่อยเป็นไงเพื่อน
ขอบคุณนะ
ไม่ยอมชุบเลยนะ ช่วยเพื่อนก่อนนะ ใครมาวะไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า
Team Wipeout.
โอเคโอ้โห ตกใจหมดเลย นึกว่าเสียงอะไรกระทอกกระแทกมาแล้วก็ดู นี่อึ้งเลยคนดูยี่สิบห้าคนครับผมตอนนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดปืนผิดปืนผิดปืน โอ้เจ็บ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 แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยมันวิ่งขึ้นมาฟรีเลยเพื่อนระวังนะ ศัตรูวิ่งแบบหน้าตั้งแบบหน้าโดนมากก็ดู แป๊บนึง
วางประตูวาร์ปแล้ว
Team Wipeout.
แว้นไปไหนแว้นไปไหน <laughs> เป็นไงประมาทไงเห็นแล้วเอ้ยคนนี่มา เรียบร้อย เห็นเราไก่หน่อยประมาทเราใหญ่เลยนะไม่มีคนอยู่บนบ้านอีก เรียบร้อย ยิงชิวๆเลยเกมนี้คนดูเมื่อกี้แบบมันขึ้นตากี่ตาวะน่ะเยอะมากนะเออฝากอะไรก็แชร์ด้วยนะครับ